สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 มาแบ่งปันนะครับ แนวทางงวดนี้ก็ตัวเลขน้อยนะครับเนาะ ก็ให้ เอาไว้ลุ้น เอาค่ากับข้าวพอนะครับก็อย่าไป ทุ่มจนเกินตัวนะครับ เลขเด่นนะครับ ผม วางให้เป็นเลขเด่นนะครับ มี2กับ4นะครับผมนะ เลขเด่นรัฐบาลไทยมี2กับ4นะครับ เด่น2แล้วก็4นะครับ ตัวเจาะนะครับผม22นะครับตัวแรกนะ24นะครับ21นะครับ41นะครับ สำหรับ2ตัวก็ มี ประมาณนี้นะครับนะ2ตัว รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับเนาะ ก็ เอาไว้ลุ้นนะครับลุ้นเอาค่ากับข้าวนะครับ3ตัวนะครับมี3ชุดนะครับผม024นะครับ224นะครับ724นะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นผมชอบ2นะครับนะ เลขเด่นรัฐบาลไทยนะครับผมชอบ2นะ FC ท่านใดนะถ้า เผื่อเอาไปวิ่งไปรูดนะครับนะ ส่วนตัวเจาะนะครับก็ให้ประมาณนี้นะครับ4ชุดพอแล้วก็3ตัวนะครับ3ชุดพอนะครับนะ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับ ถูกหวย รัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นบนก็ดีนะครับ2ตัวก็ดีหรือ3ตัวก็ดีนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ